สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง กับบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ้าไอ้หม่ำมาแล้วเนาะไอ้หม่ำเนาะ ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ทันเลขเลยเนาะค่ะสำหรับผู้ใดรอแนวทางไอ้หม่ำมาแล้วเนาะค่ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดนิวตันเนาะเด่น678เด่น6874ว่าสั่นพี่น้อง2ตัว40 41 42 45 46 49 86มาตาใสพี่น้องแล้วก็3ตัวมีอยู่ที่874 74 84 87ถ้าเป็นเบิ้ลกะ77กับ44เนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดนิวตันเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางแอดสายฟ้าเนาะ แอดสายฟ้ามื้อนี้รูด2ว่าซั่น26 27 28 29 20 026 027 629และ729สำหรับแนวทางแอดสายฟ้าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดแดงเนาะแอดแดงบอกว่าวันนี้เด่น7เด่นที่สุดอยู่ที่74 78 478 70 79ว่าซั่นเอาพิจารณานำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดมุกเนาะแอดมุกบอกว่า งวดนี้เด่นอยู่ที่891พะนะพี่น้องเอามากระจวดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ายายเล่เนาะ3ตัวบนยายเล่แคปหน้าจอเลยเนาะจ้ายายไพ่บริอานให้เนาะ3ตัวดม3ตัวบนยายเล่ใบสมในตำนานเนาะค่ะเนาะพิจารณานำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องคันมากกะจวดจาดนำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางยายเล่เด่น8กับ5ว่าซั่นมี58 65 52 54 59 84 89 82 46และ86มักกะพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มักตัวใดก็ค่อยจวดจาดนำเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอัน @KE @KE เป็นแนวทาง3ตัวเทิงเพิ่นเนาะค่ะ3ตัวบนว่าซั่นพี่น้องค่ะ เพิ่นเน้นสีแดงขีดเนาะพี่น้องเนาะ6 469 429 460เนาะค่ะตัวรองอยู่ที่468และ463เน้น69 29และ60พะนาพี่น้อง มาพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะ มักตัวใดก็ว่ากันไปตามสูตรเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะค่อยจวดจาดฟาดเบิ่มนำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง ค่อยพิจารณาไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของเซียนท่าทรายว่าซั่นพี่น้องเซียนท่าทรายให้มาเนาะค่ะเนาะ เซียนท่าทรายบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เด่น4ล่องหาว่าซั่นเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะของไอ้หม่ำบาดไอ้หม่ำเด่น5กับ7แสดงว่าชนกันอยู่ที่5เซียนท่าทรายกับไอ้หม่ำเนาะสำหรับผู้ใดมักแนวทางไอ้หม่ำก็แคปหน้าจอเลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางลางบาทที่นี่เน้นขีดสีแดงเด้อไปกลับว่าซั่นพี่น้องเพิ่นให้มาข้างล่างเด่น70 76 78 75ตัวรองคือ30 36 38และ35เนาะค่ะ ถ้าแนวทางของ SKE ถัด8ติดดับเรือ76 70 76 75เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางลั่นบนเนาะค่ะเนาะลั่นบนเด่น6ล่อง2ว่าซั่นพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้โกลันบนได้บัตรโกลันบนเด่น9รอง8ก็สิเป็น6 9แล้วเนาะพี่น้อง69 68เนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง69 68เนาะค่ะสำหรับแนวทางของ SKE จับใส่เนาะ พี่น้องเนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทย แอดซักว่าสันพี่น้อง3ตัวอยู่ที่ต้นเน้นเนาะพี่น้องเอาแต่ต้นเน้นเนาะค่ะเนาะ389 087เนาะค่ะ2ตัวเน้น89 87หลุด8พะนะพี่น้องเอามักตัวใดกับพิจารณานำเพิ่นใดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอาแอดวิษณุจับมัดกับแอดแมงปอพะนะงวดที่แล้วฟันหาพะนะออก57เนาะค่ะงวดนี้จับมัดกันฟัน7พี่น้อง71 75 81และ85อันนี้แนวทางเทิงเนาะ แนวทางเทิงเนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทย2ตัวล่างตรง7997ว่าสันเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์มงคลเนาะอาจารย์มงคลบอกว่า10หน่วยล่างเนาะค่ะเพิ่นจับได้47 44 17และ14เฮ้ยพี่น้อง เอาว่าไปตามสูตรเนาะ มากระจวดเนาะค่ะวันนี้บ่ต้องดับไปแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะไม่ต้องดับเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดซูเปอร์แมนเนาะ เด่นล่างแอดซูเปอร์แมนว่าสั่นเพิ่นว่างวดที่แล้วเข้า85เนาะจ้ะงวดนี้58 59 68และ69อันนี้คือแนวทางแอดซูเปอร์แมนเนาะพี่น้องสำหรับผู้ใดรอแนวทางแอดซูเปอร์แมนแคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ อันนี้เป็นแนวทางลอตโต้แมทริกเนาะค่ะ เด่น2กับ4ว่าสั่นสำหรับแนวทาง อันนี้ส่วนมากจะเป็นแนวทางเทิงเพิ่นเนาะ29/8ว่าพี่น้องแมนบอวันที่30/12โอเคอยู่ อันนี้เป็นแนวทางงบหน่อยจัดไปแนวทางชุดนี้ของแอดคมเนาะค่ะงวดที่แล้วเข้าเนาะจ้างวดนี้581 791 51 5 51 58 81 71 91 79เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าบนลาง เพิ่นบอกว่ากัน72กับ92เลขที่ดังที่สุดคือ46 42 46 42 72และ52ดังสุดในณตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สมหมายสอพิมพะ481 382เน้น80 81 82กัน90 91 92เด่น8กับ9เนาะจ้ะ วิถ้าเขาเจ้าเด่น8กับ18 1 82อีหลีเด้ยายไพ่น่ะเด่นที่สุดก็แล้วก็คือ นี่แหละประมาณนี้แหละเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทาง3ตัวบนชุดเดียวฟัน3ตัวบนเน้นๆเอ็ดรัชนกเนาะ106 6006ว่าซั่นพี่น้อง6006เพิ่นบอกว่าวิ่งบน6เนาะค่ะเนาะวิ่งบน6ตัวเดียวเอาแคปหน้าจอเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะว่าตัวใดกระจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะคอยพิจารณาได้เนาะพี่น้องต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สมยศหรือว่าถนนสายบางนาตราดเนาะค่ะ654 194 7 738เนาะค่ะข้างล่าง5339และ59เนาะค่ะอาจารย์สมยศเนาะพี่น้องต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของแอลเดนเนาะค่ะเนาะแอลเดนให้มาเลขตารางและสรุป3ตัวบนข้างเทิงเด่น3กับ4 8 4 2 4 2 7 3 5 2อันนี้คือตัวเด่นเนาะค่ะตัวรองอยู่ที่3 931และ741 2ตัวเทิง42 47 52 31 41ว่าสั่นพี่น้องเอาพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะแล้วเพิ่นก็บอกว่า84 72 70เนาะค่ะเนาะเด่น7กับ8แล้วก็ตัวรองอยู่ที่89และ02เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะเอามาปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดแพนแพนพารวยว่าสั่นงวดที่แล้ว2ตัวล่างเพิ่นให้มาเนาะสูตร2ตัวล่างเขา8558ว่าสั่นสูตรนี้เนาะค่ะงวดนี้ 97 79 เน้นเนาะค่ะ ตัวรอง 37 57 เท่านั้นเนาะค่ะพี่น้อง 79 97 เพิ่นฟัน 97 แขนๆ พี่น้อง อ้าว ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะ ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคนเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะ ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะ กะขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า